بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ก่อนอื่นต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราเนี่ยได้มีชีวิตจนถึงโค้งสุดท้ายของเดือนรอมฎอน มีชีวิตจนถึงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน สิบคืนแห่งการแสวงหาคือไลลาตุลกอดร์ ก็สิ่งที่ผมอยากจะฝากคืออยากจะให้พวกเราเนี่ย รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆยาอายุฮัลลซีนาอามานูอุซกุรุลลอฮ์ซิกรอนกะซีรอ โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากเถิด นะครับ อยากจะให้พวกเราเนี่ยให้ความสำคัญในสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าเราจะทำการงานอะไร ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยากจะให้เราเนี่ยไม่ละเลยไม่ลืมที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ นะครับ การงานทุกอย่างของเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ทำไปด้วยอัลลอฮ์เนี่ย มันจะเสียเปล่านะครับอยากจะให้พวกเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับ ไม่ว่าเราในในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ตั้งแต่วันนี้จนถึง หมดของเดือนรอมฎอนเนี่ยอยากจะให้เราอ่ะมันทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์ให้เราระลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับ ฟัซกุรุนี อัซกุรุกุม จงระลึกถึงข้าและข้าจะระลึกถึงเจ้า นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากคือ จะบอกอยากจะให้เราเนี่ย ไม่รำลึกเอ่อไม่ลืมที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อยากให้เราให้ความสำคัญ กับการที่จะเราเนี่ย จะทำอะไรอะไรเนี่ย เพราะว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนี่ย มันมีค่ามันมีผลบุญมหาศาล นะครับ ระหว่างที่เราอยู่เฉยๆนอนหลับเอ่อนอนเล่นหรือว่า อยู่อยู่บ้านอยู่อะไรเนี่ย ไม่ลืมมือเรา ไม่ลืมที่จะซิกรุลลอฮ์ ปากของเราเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ทำในสิ่งที่ไร้สาระเนี่ย ก็ให้เราระลึกถึงอัลลอฮ์นะครับ ผู้ที่ประเสริฐที่สุด ผู้ที่ประเสริฐที่สุดของบรรดาผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยคือผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆนะครับ อยากจะให้เราเนี่ย ให้ความสำคัญกับการ ความดีเล็กๆอาจจะเห็นแค่รำลึกถึงอัลลอฮ์ แต่บางคนอาจจะละเลยในการการทำความดี สิ่งนี้ไว้นะครับ มีชายคนหนึ่งเนี่ยได้ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ผู้ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ได้ ได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ ผู้ที่ดีมากที่สุด แล้วเขาถามว่าผู้ที่ละหมาดใดได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าคนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุด เขาถามต่อว่าผู้ที่จ่ายซะกาต คนใดที่ได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลก็กล่าวว่าผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุด ผู้ ผู้ที่ถือศีลอดผู้ใดที่ได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่า คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุด ผู้ทำทำทานคนใดที่ได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลุลลอฮ์ก็กล่าวว่า คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุด ผู้ที่ประกอบพิธีฮัจญ์ คนใดได้รับผลบุญมากที่สุดท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ยังตอบว่า คนที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุด อบูบักร ก็กล่าวแก่ อุมัรว่าเอ่ยบรรดาผู้รำลึกถึงอัลลอฮ์นั้น ได้นำหน้าทุกความดีไปแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกต้องแล้วนะครับคือการที่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์มากๆเนี่ย ไม่ว่าความดีอะไรเนี่ย ก็จะอยู่หลังการผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์มากที่สุดนะครับ ผมเนี่ยอยากจะฝากให้พวกเราเนี่ย รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆ เข้าหาอัลลอฮ์มากๆช่วงสิบคืนสุดท้ายเนี่ย ช่วงในการให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในในยามกลางวัน เราเราถือศีลอดเรารำลึกถึงอัลลอฮ์เราอ่านกุรอาน เราทำความดีเราละหมาด ในยามค่ำคืนเราก็ไม่ลืมที่จะละหมาดกิยามุลไล ในขณะที่หลายๆคนกำลังหลับไหลแต่เราลุกขึ้นมายืนละหมาด กิยามุลไล นะครับ แต่เราก็ไม่ละเลยในการที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ อยากจะฝากให้พวกเราเนี่ย ให้ความสำคัญกับการงานของเราให้มากขึ้นเพิ่มศักยภาพของเรา ในการทำอามัลอิบาดะห์ในช่วงสิบคืนสุดท้าย นะครับผมก็อยากจะฝากให้พวกเราเล็กๆน้อยๆ ให้เราใคร่ครวญ ก็สุดท้ายนี้อยากจะฝากให้พวกเราเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้พวกเราได้ได้เจอกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้การงานของเราเนี่ย ถูกตอบตอบรับ ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้พวกเราเนี่ยได้มีชีวิตจนถึงรอมฎอนในปีหน้า นะครับ ก็อยากจะฝากเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์